ท่านผู้ชมหลายท่านอาจคิดว่าการผ่าตัดหัวเข่าหรือหัวไหล่นั้นจะต้องเจ็บปวดทรมานจากแผลผ่าตัดที่ใหญ่โตและใช้เวลาในการฟื้นตัวนาน ปัจจุบันวิวัฒนาการทางด้านการแพทย์ก้าวรุดหน้าไปมากแล้วค่ะ
ในอดีตในการผ่าตัดข้อเข่าและข้อไหล่เนี่ยเราจะลงเป็นแผลเปิดนะแผลจะมีลักษณะความยาวประมาณ คืบหนึ่งนะฮะผู้ป่วยจะมีความเจ็บปวดหลังการผ่าตัดค่อนข้างสูงนะการฟื้นตัวช้านอนโรงพยาบาลนาน เป็นเวลาหลายวันนะ ในปัจจุบันเทคโนโลยีการผ่าตัดเนี่ยเราใช้วิธีการผ่าตัดผ่านกล้องภาษาอังกฤษเรียกว่า arthroscopic surgery นะฮะ ใช้กล้องคืออะไรฮะกล้องก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะเป็นเลนส์นะฮะใหญ่แค่ไหนนะเทียบกับดินสอนะฮะ ดินสอตัวนี้มีขนาดแค่เพียงแค่4มิลลิเมตรนะฮะก็คือเอากล้องเนี่ยส่องเข้าไปในตัวข้อเข่าและข้อไหล่เพื่อเห็นพยาธิสภาพที่เกิดขึ้นในข้อเข่าและข้อไหล่ สำหรับข้อหัวไหล่นะฮะคนไข้จะมาด้วยเรื่อง อาการปวดไหล่ยกไหล่ไม่ขึ้นนะฮะการส่องกล้องเข้าไปนะฮะก็จะใช้รูเล็กๆ 3-4 รูนะฮะเข้าไปเพื่อที่จะการแต่งเส้นเอ็นนะฮะเย็บซ่อมเส้นเอ็น แล้วก็ใช้การฟื้นตัวอยู่พักหนึ่งคนไข้ก็จะสามารถกลับมาใช้ หัวไหล่ข้างนั้นได้ตามปกติ นะฮะถ้าข้อเข่าเสื่อมเป็นไม่มากเนี่ยส่องกล้องเข้าไปตกแต่งผิวข้อล้างผิวข้อทำให้อาการดีขึ้นได้แต่ถ้าหากเป็นระยะที่เป็นเยอะเราคงต้องทำการผ่าเปลี่ยนข้อเข่าด้วยเทคโนโลยีการผ่าตัดที่ดีขึ้นเครื่องมือที่ดีขึ้น แผลก็เล็กลง
โรคกระดูกพรุนเนี่ยจะเป็นโรค ที่เกี่ยวกับว่าความหนาแน่นของมวลกระดูกเนี่ย ลดลงทำให้เกิดอันตรายก็คือว่า กระดูกหักได้ง่ายนะครับ ตำแหน่งที่กระดูกหักได้ง่ายก็จะมี ตำแหน่งของข้อสะโพก ตำแหน่งของข้อมือแล้วก็ตำแหน่งของกระดูกสันหลังสำหรับกระดูกข้อสะโพกหักนะครับจะมีปัญหาในการพูดคุยกับญาติผู้ป่วยเนื่องจากว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยสูงอายุเมื่อคุณหมอแนะนำให้คนไข้ผ่าตัด ญาติ จะรู้สึกกังวลว่าผู้ป่วยมีอายุมากจะมีความเสี่ยงต่อการผ่าตัดไหม การรักษาโดยการไม่ผ่าตัดจะก่อให้เกิดอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าจากการที่มีภาวะแทรกซ้อนซึ่งการผ่าตัดเดี๋ยวนี้มีการใช้ วัสดุอุปกรณ์ทันสมัย เราสามารถเปลี่ยนข้อเทียมแล้วทำให้คนไข้ หลังผ่าตัดสามารถเดินกลับมาเดินได้ปกติภายในประมาณ 2-3 วัน
ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วว่าการผ่าตัดนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเจ็บปวดทรมานอีกต่อไป อย่าลืมนะคะ คิดถึงสุขภาพ คิดถึง Lanna Health Hub